ล่าสุดแล้วกันนะครับ ทั้งเรื่องของการแก้พระราชบัญญัติ แล้วก็การทำเรื่องพระราชกำหนด
ครับ
ผมไปเรื่องของพรกนะฮะ เพราะเรื่องนี้ตอนแรกก็จะมีการคุยกันก่อนจะมีการเข้าครม.ว่าเอ๊ะน่าจะทำให้เสร็จก่อนที่จะไปจัดซีเกมไปแข่งซีเกมที่เวียดนามหรือไม่ ล่าสุดดีกว่านั้นครับ โดยทางครม.เห็นชอบร่างพระราชกำหนดแก้กฎหมายสารต้องห้ามทางการกีฬา เร่งปลดล็อกธงชาติไทยลุ้นให้ทัน ไม่ใช่แค่ซีเกม แต่จะเอาบี้ให้ทันถึงกีฬาเอเชียนอินดอร์เกมมาเชียลอาร์ตเกมซึ่งจะจัดวันที่ สิบถึงสิบเก้า มีนาคมปีหน้า คือปีหน้าจะมีเอเชียนเกมที่จีนซีเกมที่เวียดนาม ตอนแรกกะว่าเอาซีเกม แต่ตอนนี้เนี่ยจะเอาให้ทันกีฬาเอเชียนอินดอร์เกมที่ไทยเราจะเป็นเจ้าภาพมีนานะครับ โดยเรื่องนี้นะครับผมก็ทางรองนายกรัฐมนตรีวิษณุเครืองาม เผยว่าที่ประชุมครม.เนี่ยผ่านความเห็นชอบนะครับ กฎหมายองค์การต่อต้านการใช้สารต้องห้ามโลกหรือว่า WADA หลังจากนี้ก็จะมีการออกเป็นพระราชกำหนดหรือว่าพรก.เนื่องจากมีกำหนดเวลาที่ตกลงกันไว้ถึงสิ้นเดือนมกราคมก็คือสิ้นเดือนหน้า ความล่าช้าตรงนี้นะฮะก็จะมีการแก้ไขโดยการออกเป็นพระราชกำหนด รวมถึงเป็นการแก้ปัญหาสำคัญก็คือกรณีธงชาติไทยที่ถูกแบน ตรงนี้เนี่ยหลังจากที่มีการออกพระราชกำหนดแล้วนะครับ การกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ ก็จะเป็นผู้ไปเจรจาคุยกับ WADA เชื่อว่าตรงนี้เนี่ยเรามีการทำเป็นกฎหมายแล้วล่ะเป็นพรก.แล้ว พอไปคุยกับ WADA เนี่ยคาดว่าจะคุยตรงนี้เนี่ยได้แล้วก็ทันการแข่งขันกีฬาซีเกม อันนี้ได้แน่นอนนะครับ คิดว่าทัน ที่สำคัญคือเราต้องการให้ทันกีฬาเอเชียนอินดอร์มาเชียลอาร์ตเกม
ครับ
ซึ่งเราจะเป็นเจ้าภาพวันที่ สิบถึงสิบเก้า มีนาคมนี้นะครับ อันนี้คือทางรองนายกวิษณุเป็นผู้กล่าวนะครับ ก็ดูแล้วนะครับ เรื่องนี้นะฮะคาดว่าครม.นะครับ น่าจะมีการจัดการซึ่งเดือนมกราคมน่าจะเห็นผล แล้วก็เราจะรอว่าใช้ธงชาติได้ในช่วงของเดือนมีนาคม ก็ดูกันต่อไปสำหรับเรื่องของธงชาติที่โดน WADA แบนนะครับ
ทุกวันพฤหัสบดีเวลาบ่ายโมงจนถึงบ่ายสองโมง ทางเพจสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เร็วไวเข้าใจง่าย สวทขอบอก